แอนโทนีจ่อย้ายซบเบติสด้านกานาโชยังเปิดกว้างย้ายลุยลีกอิตาเลียนหลังนาโปลีทาบทามแทนที่คาวารัสสเกเลียแต่ติดปัญหาที่ผีแดงก็อยากได้ค่าตัวในราคาที่เท่ากันครับสถานการณ์ตลาดซื้อขายนักเตะเข้านอกออกในของทีมปีศาจแดงครับล่าสุดเองมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอยู่สองประเด็นเรื่องแรกไปเริ่มกันที่แอนโทนีเจ้าของฉายาเดอะหมุนของประเทศไทยครับที่ตอนนี้กำลังถูกตามจีบซึ่งทีมที่ต้องการตัวเขามาร่วมงานเป็นทางเรอัลเบติสในศึกลาลิกาลีกของสเปนนะครับด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลภายหลังที่เขานั้นถูกรูเบนอโมริมมองเป็นตัวเลือกรองจากอเลฮันโดกานาโชและอามัดเดียโลทำให้ตอนนี้จนผ่านมาครึ่งซีซั่นแล้วเขาได้ลงสนามตัวจริงเพียงแค่สามนัดและด้วยเหตุผลนี้การย้ายไปเล่นในสเปนกับทางทีมจากแคว้นอันดาลูเซียจึงดูเป็นทางออกที่ดีครับและก่อนหน้านี้เองตัวของเขาก็เคยปฏิเสธข้อเสนอจากโอลิมเปียกอสมาแล้วเพราะว่าแนวคิดการย้ายไปเล่นที่กรีซซุปเปอร์ลีกนั้นไม่ใช่สิ่งที่ตัวเขาต้องการแต่ในแง่นั้นเขากลับมองว่าลาลิก้าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดหากว่าต้องการย้ายออกจากสโมสรขณะเดียวกันเองก็มีข่าวแทรกเข้ามานะครับว่าอเลฮันโดกานาโชก็สนใจย้ายไปเล่นในลีกอิตาลีกับทางนาโปลีหลังมีข่าวว่าทีมดังจากเมืองเนเปิลต้องการดึงตัวของเขามาแทนที่ของคาวิชาคาวารัสเกเลียที่กำลังจะย้ายไปเป็นนักเตะใหม่ของปารีสแซงต์แชร์แมงแต่อย่างไรก็ตามครับในเวลานี้ผู้เล่นของทีมปีศาจแดงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งบทสรุปอนาคตของมาคัสแรดฟอร์ดผลงานของโจชัวเซ็กซี่และอนาคตของเขาที่จะย้ายไปเล่นกับยูเวนตุสนั่นจึงทำให้พวกเขานั้นต้องตั้งค่าตัวเบื้องต้นที่สูงกว่า หกสิบ ล้านปอนด์หรือว่าเทียบเท่ากับที่เปเชจ่ายค่าตัวของคาวารัสเกเลียครับเพื่อที่พวกเขาจะได้นำเงินก้อนนี้เข้ามาทดแทนหานักเตะใหม่นั่นเองครับแล้วเพื่อนๆเลยครับมีความเห็นอย่างไรกันบ้างครับเกี่ยวกับสองนักเตะสองคนครับจากสองข่าวในวันนี้ครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ